บัดนี้เป็นครั้งที่71ตรงกับวันที่19มกราคม2569ข้าพเจ้านางปรินดาสัตตปริพันธ์ขอเปล่งวาจาสาธยาย พุทธมนลถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจาริยาบูชาแด่องค์พระคัมภีติเท,ทราเจ้าองค์หลวงปู่สัมเ็จรุหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทาั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสัจัยของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทาั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสัยัยมุนต่อไป ตัวส่วนชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาลสุอัตราคาชันตูเทวดาสัทธมังมุนีราชาสุสสนันตุสักขามุขขังสักชีกามีจะรูเ้เปิยคิสิขระตเตจันตา,าริเขวิมานีทีเปรตเถจะก่ามีแตรุว่านคาคาหานีเกวาหัตุมหิเขเตปุมมาจย,ยันตูเทวราชลธารวิจามี ย ant ant um ักขะคันท really ัพนาคาติดฐันตาสันติเกย์มุนิวระวะจนังสาธบูมีสุนันตุธรรมสวนากาโลยามุธันตาธรรมสวนากาโลยามุธันตาธรรมสวนากาโลยามุธันตาปุสวดนามกาสิทธิคาถาน้โมตัสสะภะคะวะโตูระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะน้โมตัสสะภะคะวะตระหัดตสัมมาสัมพุทธสานนโมตสสาภคะวะตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปุสวดสัจจกิริยาคาถาน้าจิมีเสนังอัญญพุทโธมีเสนังวังอิตินะสัจจวัชนะ้ โสต so ิม so ีโตุสัพพทานัติเมสนังอัญยังธรรมุเมสนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนัมโสติมีโตุสัพพทานัติเมสนังอัญยังสังโฆเมสนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนัมโสติมีโตุสัพพทานโมสดม์มหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถามหาการุณิโกนาโถอัฏฐายสัพพานินางภูเรตวะปารมีสัพพาปโตสัพพติมุตมัง เอตินาสัจจววชินามาหุนตุสัพุปถัวามหากรุณิโกนาธุริตายะสัพพานินำปุเรตวะปารมีสัพพะตโตสัมโพธิมุตตมังเอตินาสัจจววชินามาหุนตุสัพุปถัวามหากรุณิโกนาธุสุขายะสัพพานินำปุเรตวะปารมีสัพพะตโตสัมโพธิมุตตมังเอตินาสัจจววชินามาหุนตุสัพุปถะวาบุษวนมหาสมัยสูตรเอีวามีสตังเอกังสัมะยังพัวา สกิสุวิหารติกาปิลาวตุสมินมหาวณีมหาตาภิกุสังเกนะสถิมปัญจมัตตีหิภิกุสัตหิสัพเหิวารันเตหิธาสัหิตารุกะธาตุหิเทวตาเยปุเยนาสนิปติตาโหติภะกัวันตังทัศนายะภิกุสังคัญจะอัตโคจตุนังสุทาวาสกัยกานังเทวานังเอตัทธโหสิอายังโหภักขวาสเกิสุวิหารติกาปิลาวตุสมินมหาวณีมหาตาภิกุสังเกนะสถิมปัญจมัตตีหิภิกุสัตหิสัพเหิวารันเตหิธาสัหิตารุกะธาตุหิ เทวตาเยปุเยนาสันนิปติตาโหติภคกขวันตังทัศนายภิกุสังคญจักยันนุนะมยัมปีเยนะภควาเตนุปัสสังกมยามะอุปสังกมิตวะภควาโตสันติกีปจิกาคาถาภาสายมาติอัตโคตาเทวตาสยาาปีนามะพระราวาปุริสสสัมมัญชิตังวาภาหังภาษาเรยะภาษาริตังวาภาหังสัมมินเชยยะอีวามีวะสุทาวาเสสุเทวสุอันตรหิตาภควาโตปุรโตปารุระหังสุอัตขโคตา เทวตาพักขวันตังอภิวาติตวะอิจามันตังอัตังสุอิจามันตังทิตาโคอิกาเทวตาพักขวะโตสันติเกมมงระถังอภาสิมหาสมายอยู่ปวนุสมิงเทวกายาสมาคตาอคตมหามอิมังธรรมะสมัยยังภกกิตายเวะาอภปาราชิตาสังคติอัตถโคอปาราเทวตาพักขวะโตสันติเกมมงระถังภาสิตตราภิกขะวสมาติหังสุจิตตังอัตโนชุกกะมังสุสารติวะเนตานิขายตะวาอินทริยานิรักขันติปันิตาติ อัตโขปราเทวตาปัจขวัตโตสถิเกมังคตังภาสิเฉตวาขีรังเฉตวาปาริคางินทักขีลังโอหัจจามมีชาเติจารันติสุทาวิมลาจักขุมัตาสุทันตาสุสุนะคาติอัตโขปราเทวตาปัจขวัตโตสถิเกมังคตังภาสิเยเกจิพุทธันจรณังคตาเสนาเตขมิสันติอภายยปูมิปหายยามนุษสังเทหังเทวกายังบริโภเรสันติติอัตโขปัจขวะพิกุมันเตสีเยตุเยนาปิกาวิทาสสุโลกาตต โลกาตาตูสุเทว,วตาสนิปฏิตามุนติภคกวันตังทัศนายะพิภูสังคัญจะเยปิเตภิกขเวยาเสุมาติตามัทธนังอรันโตส,สัมมาสัมพุทธเตสัมพิภคกวันตานังอิตาปรมาเยวะเทว,วตาสนิปติตาเยสุมเสยยถาปิเมยัง เอตารหเยปิเตพิกาวิภวิสันติอนัคตาธรรมานังอรหันตโอสมมาสมุทธาเตสมภิภควันตานาเอตปรมายวะติวัฏฐานิปฏิตาภวิสันติสยญาทัปปิเมหังเอตาระหีอาจิขิสามมพิกาวิเทวะกายนัมมานิขิตาิสามมพิกาวิเทวะกายนัมมานิเทศิสามมปิกาวเทวกายะนัมมานิตังสุนัธาสาธุกรมนาสิกโรธาปัสสามีติเอวมพันติติโคเทปิสุภขาวัตโตปัจสุสุะขาวาเอตเอตคโ สีโลกระมนุกาสามิยัตถาภูมมาตตาสิตาเยสิตาคิริคัปพลังภิตขตาสมาภิตาปุตุสีหาวสสลีนาโลมาหังสาวิจัมพุโนโอทาตมะนาสาสุตาวิปัสสนามาณวิลาปิญโยปัญจสติยะตวาวันีคาปิลาวัเวตตโตมันติยิสตาสาวิเกศสันนิลติเทวกายาภิกันตเทวิชานาธาภิกขบุตรเจชะตาภมะกรุงสุตวาพุทธศาสนาเตสัมปตุระหูยานาอมนุสยานาทศนาอภิเกสตามัทักงู สหัสสังอาทาสตาลิงสตังเอีกสหัสสานังอมนุสสานะมัตอะมนุสานะมัทสุงอภิก <Çok S 1> <cod> <modified> ีนันตมัทสุงทิสาสภะพุตตางอหุงตันจะสพังอภิญญายาวะกิตวานะจักคูมาตะโตมันติยิสท่าสาวกีศาสนาเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขาวโยเยโวหังกิตายิสามิขิราหิอนุปปภะโสสตะสหัสสาวะยาขาภูมากะปิลาวัฒวาอิติมันโตูชุติมตูนาวันโตูยะสีนูมุทมานาภิกกรรมภิกขุนันสมนิติงวะนัง ชาสศาสตาหิมาว่ตายยากขันนนะแต่วันนี้โนอิที่มันโตชุติมันตวันนัมันโตยัศสิโน โมทัมนาอภิกรรมุงพิกุลังสุมิติงวนางสตาคิราติสาหัสายักขานันตะวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตเยสสีโนโมทัมนาอภิกรรมุงพิกุลังสุมิติงวนางอิเจเตโสราสสหัสายักขานันตะวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตเยสสีโนโมทัมนาอภิกรรมุงพิกุลังสุมิติงวนางอีเจเตโสราสาหัสายักขานันตะวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตเยสสีโนโมทัมนาอภิกรรมุงพิกุลังสุมิติงวนางกุสามิตารัญจสตายโกขานันตะวานิโนอีที่มันโตชุติมังนโตว กุมพ <an> ิโรราชกฮยโกโสภาคัศมิติีงวนางปุริมจัติสังราชทตาลธโรภาษาสติคันธปานังอธิปติมหาราชายสิโสภูตาปิตาสาภะหวอินทนามามหะพระลาอิทิมตัตชุติมตัววณัมตัวยสินุโมธมนาภิกกาโภิกุนงสัมิติงวนางทักขินันจัติสังราชวิรุณรโหตาภสาสติกุมปัญธานังอธิปติมหาราชายสิโสปิตาภหวินธนามหพล อิทิมนโตชุติมนโตวันนะวันโตยะสสีโนโมทมานาอภิกกมรมิกขุนางสมิติงวนังปัจฉิมันจ่าทีสังราชาวิรูปขปปัสสะสตินะคะนังอธิปติมหาราชยะสสีโสพุตตปิตัสสาภะวุโยอินทนามามหาภลายทิมนโตชุติมนโตวันนะวันโตยะสสีโนโมทมานาอภิกกมรมิกขุนางสมิติงวนังอุตารันจ่าทีสังราชากูวิโรตัปัสสะติยักขานังอธิปติมหาราชยะสสีโสพุตตปิตัสสาภะวุโยอินทนามามหาภลายทิมนโตชุติมนโตวันนะวันโตยะสสีโนโมทมานาอภิกมิกรรม มิติงวานังปุริมาจิสังทตารัตโตทักกีนีนาวิรุณะหกูปชิมีนาวิรูปะโคคุเวโรอุตรังทิสังจตารโเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตัลมานาอัทังสุวันีกปิลาวัทเวเตสังมายาวิโนทาสาอากูบัญชาณิกาสถามายาคุเตนทุเวเตนทุวิภูจาวิภูโตสหะจันทนากรมาเสธโธจักกินโนคันตุนิคันตุจปะนาโทโอปะมันโยจเทวสุโตจามาตาลิจิตตาเซโนจักกันทพโหนโรราชา อาคูปัญจสิโคเจวติมพารูสุริยวัชราสเอเันนีจาราชาโนคันทภาสหราชุภิมุทมานาอภิกรรมภิกุนันสมิติงวนัทธกุนันภาษานาคาเวสาราสหัตชกะกัมพราสัตตาราอาคูปายาขาสหายติภิยามุนาตตารัตถาจะา อาคูนาคายัสสิโนเอลาวันโนมหานาคโสภคสมิติงวนางเยนะคราเชสหาสหารันติทิพาที่จปักขีวิสุทธิจักคูเวหายัสเตวนามัชปัตตาจิตราสุปนาอิติเตศานามังอภยยันตานคะราชามาสีสุปนาโตขีมามากาสีพุทโธศนนาหาหีวาจาหิวปาวะหายันตานาคาสุปันาสารณะมากังสุพุธังชิตาวชิระหัตเจนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรภาวาสะวัตเศติอิทิมัตโตยัสสิโน กาลก,กัญชามหาพิกมาอสุราธานาเวกสาวีปจิตติสุจิตติจัปปะหาราโทนะมุจิสหะสตัญจาาลิปุตตานาังสภิเวโรจนามก,กาสันนหิตาวาผะลิงเสนางลาหูพัฒมุปาขามูสมาโยธานิพัตตันเตภิกขุนางสมิติวาางวะนังอาโปจติวาปัทวีจติโชวาโยตธาขมัวรุณาสวรุณาวารุณาเทวาโสโมจยสัสสาสหา,า,ามิตาการุณากายิกาอาโูเทวาเยสสิโน ทัศเสตทัศสถากาย,ยาสปเปนานะตวันนิโนยทิมันตัชุติมันตวนะมันตยวยศศิโนมทม,มานาภิกามุภิกขุนะสม,มิติงวานางเวนทุจัติวาสหาริจัสุมาจัตุเวยามาจันทสุปันิสาติวาจันทามาคุภุรักขิตา สุริยสุปนิสาทีวาสุริยมาคุปุระขีตานะขัตตานิปุระขีตวาวาคูมันทวาาหกาวสุนังวาสโวเสธโสสะโกปัคขาปุรินทัฏฐะเสตทัฏฐากายสัพเพนานตะวันิโนอิติมนโตุติปันโตุวนามันตุยะสีโนโมธมานาภิกกามภิกุนาสุิตฐิวนาอาถาคุสหภูเทวาชลามคิติขาริวะอริจกาจโรชาจามาปุพานิพาสินวรุณาสหธรรมาจามุตาจานิชกาสุริยมิุิราอาคูวาคูวาสาวะเนศินทเทเตทัฏฐากายสปะสัพเพนิานตินโตุะวัน ตัวยศสิีนโมธรรมนาพิกมุวิคุนาสมิติงวะนาง สมานามหาสมานามนุสสามนุสสดตมาคิตาปตุสิกาอัคูอัคูมนุปตุสิกาถาคูระโยเทวาเยจารุหิตวาสิโนปาราคามหาปาราคาอัคูเทวาเยศสีโนทเสตเถชัฏฐากายาสปรินานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันาวันโตเยสศิลโมธามานาภิกรรมมภิคุนาสมิติงหุนาสุคากรุมมหารุณาอัคูวิคาณนาสาสหโอทาตากายยาหาภามุขาอัคูเทวาวิจักขนาสัทธามตาหารักขชามิสกัจเยสศศิโนทนายังอางคาปาจุนโนเสตัลายว นันตวันิโนที่มันโตชุติมันโตวะน้ำมันโตยศสิโนมุทธมนารพิกามุภิกรนางสมิติงวานังขิมียาตุสิตายามากัตถกาจายศสิโนสัมพิตกาลามาเศาชุตินามาจะอาเสวะนิมมานรติโนอาครัวถาครปะระนิมิตาทศเสเตทาทักกายยาสัพเพนันตวันิโนอิที่มันโตชุติมันโตวะน้ำมันโตยศสิโนมุทธมนารพิกามุภิกรนางสมิติงวานังสัตถิเตเทวานิกายยาสัพเพนันตวันิโนนามันวายเยนะอคันชุงเยจันเยสัาธิสาสะหะ ปวุตชาติมากขีลังโอคตินมามนาสวังทักเคโมคตาลังนาคังจะังวะอสิตาติตัง สุพัมมาปรมาตโตจักรปุตไตที่มาโตสหัสันนังคุมาโรติโสจัสโสปะคัสจามีติงวนาสหัสสพัมมะโลกานังมหาพัมมะพิติทติอุปปันโนจุติมันโตพิสมากายโยยะสัจิโสทักษิถาอิสระอาคูปเจกัสาวติโนเตสัญจามัชโตอาคาริโตปริวาริโตเตจัสรพัยอภิกันเตยสินเทเทวิสุพัมะเกมารเสนาอภิกามิปภาสากานนาหาสามัญที่ยังอิธาการนาหาทาบัรดาทาราเคนาบันดามัญฑโวสัมมันตาปริวาริธรมาวโมจิตาโคจิตินางอุติทัตถะมหาเสโนกันนาหาเสนาอภิใช มานินาตละมาหัจัตสังกตวานัทเระวังยถาปาวุสโคมีโคทนาเยนโตสวิจุโกตถาโสปจุทาวติสังคุตโตสยังวัสเัรจสัพังพิญญายวิขิตวานัจคุมาตโตอันตยิสัทธาสาวกีศาสนาลติมารสีนาอภิกันตติวิชานาตาภิกขะโว เตจะอาตาปามะกะรงสุตวะพุทธศาสนางวิตาราเคหิปกามุงในสังโรมัปีอินชยุงสภีวิชิตตสังคามะพยาติตายะสศินุโมันติสหพูเทหิสาวกาเตชะในสุตาติโอสวจุลลาชัยยะปารากอนณมูมีพุทธเตชะสาระตนะตยามิธรรมมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวานารายะปาระมีสุราสิทธิพมาจะอินทาจัตุจะจะตุโลกาคัมภีรักกาสมุทธาปูตุมังคาจะ สัพพะมะชยยะประสิทธิ์ทพะวันตุเตชยะชยยะธรณีธรณีอุทธิอุทัตหน้าที่หน้าที่ชยยะชยยะคคนและตนิสณยนีรไรสายเสนนะมีรุราชพณณราชีชยยะชยยะคำพีรสมพีนาเคธนาคีปิสาจปูตากาลีชยยะชยยะทุนนิมิตารูคีชยยะชยยะสิงคีสุธาทานมุขชาชยยะชยยะวรุณมุขศาสตราชยยะชยยะจำปาธินาข้ากุละคันธกาชยยะชยยะขชพนนตุรงสุระ สุกัลผภูชงศีหาพยคติปาชยยะชยะวรดุณมุขยาตาชิตาชิตาเสนาลีผูณะสุทธินารดีชยยะชยะสุขาสุขาชีวีชยยะชยะธารณีตลเตสทาสุชยยชยะชยะธารณีสันตินสทาชยะชยยะมังกรารัญยาภวเคชยยะชยะวรุณยะเคชยะชยยะรักษาศีสุราผูชาเตชา ชยชยพรมินทขณาชยชยญราชชีรศาสชัยชยชยปัทวินสพังชยชยอรหันตาปจเชกกพุทธสาวังชยชยมเหสุโรหะโรหดินเทวาชยชยพรมาสุรโคชยชยญนาโควิรุณหโกวิรุปปโคจันทิมารวิอินโทจาวีนะเตโยจัตุกุเวโรวารุโนปีจัอาคิวายโยจัปาชุนหกุมารุทตารััโกอัฐารสัมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทะโย อิสิโนสาวกาสพะสภาชยะรามูพระวันตุเตชยะธมูจัสังโคจัตถัสปาโลจัชยะกลางอเตนะชยะเตชีนะชยะโสติพวันตุเตเอเตนาพุทธเตชีนะโหตุเตชยะมังคลังชโยปิพุทธสัตสิริมาโตยังมรัสสัปปาปิมาโตปาราชโยอุโคสยมโพธิมันเตปโมติตาชยะตถาพระมะนามมเฮสิโน ชยโยปีพุทธศาสิริมาโตยังมรรสจัปปะปิมาโตปาราชยโยโุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยตาตาอินทคนามาเหสีโนชายโยปีพุทธศาสิริมาโตยังมรรสจัปปะปิมาโตปาราชยโยโุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยตาตาเทวคนามาเหสีโนชายโยปีพุทธศาสิริมโตยังมรรสจัปปะปิมาโตปาราชยโยโุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยตาสุปันนคณามาเหสีโนชยโยปีพุทธศาสิริมโตยังมรรสจัปปะปิมาโตปาราชยโยออโค ยัมโพธิมันเตปโมทิตาชย,ยตาทานาคขนานามเฮสิโนชยโยปีพุทธ,ทธศักราชสิริมาโตอยังมารสัจปปิมาโตปาราชโยโกสยามโพธิปันเตปโมทิตาชย,ยตาธา,าสพะมขนามเฮสิโนชัย,ยันโตโพธิยามูเรศกยาณังนันทิวัวตะโนอวังตะวังวิชโยโหหิชยสุย ชายะมังคะเลอปาราชิตาปัลังเกสิเสปทาวิโปคะเลอภิเศกสัพพุทธานังอะคปโตปะมชติสุนักขัตังสุมังคะลังสุปปาตังสุบุติตังสุขานุสุมุหุโตจัสุยิตังพรมะจาริสุปัทคีนังกายะกัมมังวจากัมมังปัทกคีนังปัทกคีนังโนกขังมังภนิทิเตปัทกคีนาปัทกคีนานิกตะวานะละพันตเตปัทถคีนีเตอัฐะลัทธาสุกิตาวิรุณหาพุทธสาสะเนีอโรคาสุกิตาโหทะ สหสเีหิยติพิสุนันตุโพนตโยเยเทวะอสมินธานีอธิคตาธีขายุกาสถาหตุสุกิตาหตุสัพพะธารักขันตุสัพพะสตานังรักขันตุชินะสาสะนังยากาจิปัฏฐานเจสังสเีปุเรนตุมโนรถายุตากาลีปวัสันตุวัสังวสาวะราหกาโรคาปจุปัฏทวารีสังนิวาเรนตุจะสัพะธากยาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาระหัง โสดธรรมะนิยามสุตตังอิวมีสุตตังอิคังสมัยยังภักาวาสาวะติยังวิหารติเชตาวาเนกปะานากะปินทิกัสสาอารามีตะัตลกุภัก,กาวาพิกขุอามันเตสีพิกขโวติพระทันเตติเตพิขพกขาาุภักวาโตปัจสุสุงภักาวาอิตัทธโวจะ อุปาทาวาภิกขวีตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาถาตุธรรมะทิตตาธรรมะนิยมตาสัพพีสังขาราอนิจจติตังตถาคตุอภิสัมพุชติอภิสมีติอภิสัมพุชิตวาอภิสมีตาวาอจิคติเทเสติบัญญัติิติปัตตาปิติวิวารติวิภัชติอุตานิคารุติสัพพีสังขาราอนิจจติอุปาทาวาภิกขวีตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาถาตุ ธรรมทิตตตาธรรมนิยามตาสเพสังคาราทุกขาติตังตถาคตตัวอภิสัมพุชติอภิสัมมีติอภิสัมพุชิตวาอภิสัมมีตาวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐาเปติวิวารติวิภัชติอุตานิการุติสเพสังคาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสถาตูธรรมติตตาธรรมนิยามตาสเพธธรรมานตติตังตถาคตตัวอภิสัมพุชติอภิสัมมีติอภิสัมพุชิตวาอภิสัมมีตาวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติ ตถาปิติวิรารติวิภัชติอุตานิการโรติสภพธรรมานัตติอิธมโวโจาภควาอัตามานาติภิกขุภควาตุภาสีตังอภินันทุนติปุทสวดพัทพเทก,กรัตตคาถา อาทีตตังนานะวาคะเมยยะนัปปิคังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงญะทาดตีตัมปะยีนันตังอปัตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตยังไม่มา ปจ,จุปันนันจะโยธรรมังตถาตถาวิปัสติอสังฮีรังอสังกุปังตังวิธามนุภารูกะเยผู้ใดเห็นทมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนเงี้ยนขอแขนแคลนไม่เขาควรพอกคูนอาการเช่นนั้นไว้อาเชวะกิจจะมาตับปังโคชัญญามาไดนางสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้น้าอีโนสังฆารันเตนะมาหาเสนีนะมัจจุนาเพราะการผัดเพียนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากยังไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิง อาโหรตตะมัตตันทิตังตังเวพาเทรกรตโตติอสันโตอาจิกเตมุนิมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียดคร้ันทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราทีเดียวก็น่าชมปุสวดธรรมสังเวคปัจจะเวกขกคณะ สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุวางชีวิตต่างชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมาลานังความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมะยามาริตับพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มารณะปาริโยสานังเมชีวิตต่างชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตต่างเมนิยต่างชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มาระดังมีนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตัะคนที่จะสังเวชอายังกายโยอาจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตาวิญญาณโนภันปัสจักวิญญาณชุดโตอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจักนอนทับปะทาวิงซึ่งแผ่นดินกะลิงค์รรังอีวปะปดุด,ดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์มิได้อนิจาวัตสังคาราสังคารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุป,ปาทาวายะทรม,มิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปาชิตตวานิรุชันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปตีสังวุปสะโมสุขโขความเข้าไปสงบสระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามารันติจาสัตทั้งหลายทั้งปวงกาลังตายอยู่มารินสูจามาริสาเรที่ตายแล้วและกาลังจะตายแติว่าหังมาริสามิเราก็จากตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิมีเอตาสังไสยโยความสงสัยในความตายนี้ยังไม่มีแก่เราเลยบทส่วนเม่ตายยังกินจี ยังกินจิกูสลังกรรมมังสัพเพหิพะเตหิกตังปุญญโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวะอสังมิถนีอธิขตาธิขายุกาสัทธาหุนตุสุขิตาหุนตุทุกขาปมุญจันตุมาตาปิตาสุขิตาหุนตุทุกขาปมุญจันตุสัเพยาติกาสุขิตาหุนตุทุกขาปมุญจันตุสัเพยาิกาสุขิตาหุนตุทุกขาปมุญจันตุสัเพปิสาสัเพยักขาสัเพปตาสุขิตาหุนตุทุกขาปมุญจันตุสัเพอาจา วิยุปชาญะสุกิตาโหตุทุกขาปะมุญจันตุสัพเณฆัตตาสุกิตาโหตุทุกขาปะมุญจันตุสัภเเทวาสุกิตาโหตุทุกขาปะมุญจันตุสพเพสาโตะมัตสมินังสมิจันตุโวโพส่วนบูชาหลวงปู่ทวดนโมโพธิสัตว์ตัะคันติมายะอิติภควานโมโพธิสัตว์ตัะคันติมายะอิติภควานโมโพธิสัตว์ตัวคันติมายะอิติภควาปฏิทานคาถายาธิวตาสันติวิหารวาศินี ภูเบค์เดโพธิขดิตหิงตหิงตาธรรมธานีน์ปวันตุโพชิตาโสติงกรรณเตถาวิหารมันทะลิีราจัมชานวะกาจพิกขาโวสารามิจาธานปฏิอุปัสกาคามาจเตสานิฆมาจอิสราสปานภูตาสุกิตาภวันตุเตชลาภุชายเยปิจันตสัมภวาสังเสทชาตาอัฐโวปปาติการิยญาณิการธรรมวรังปฏิจเตสเปสัพเพปิทุกขสักการรณตุสังขายังถาตุจิรังสตังธรรมูธรรมัตทราชปุขลาสังโคหุตุสมัคโควะอัทายะจหิตายะจามหิรั คาตูสัทธรรมูสภีปิธรรมจาริโนโวุตติมสัมภาปุเนยามาธรรม,มีอริยปเวทิเตปสัสน,หนาหุนตูสภิปีปานิโนโพุทธสาสานีธรรมาธารังปเวชันโตปาเลเทวปวัสตูวัิภาวายะสัตตานังสมิทังเนตุเมธานิงมาตาพิตาจะชชราชังนิจังรักขันติพุตตังอวังธรรมีนาราชานโนปะชังรักขันตูสัพพาธา เทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปัตตาจนิทุกขภยปัตตาจนิภยยโสกปัตตาจนิโสกโหตุสปีปิปานิโนอิตาวตาจาอมิหีสัพาทางบุญญะสำพาทางสปีเทวานุโมทันตุสัพพะสำพาติสิทธิยาทานังตันตุสัทธายสีรังรักขันตุสัพพะทาภาวนาภิกตาโหตุจันตุเทวตาคาตาสุมังคละคาถาโหตุ โหตุสักพังสุมังคังรังรักขันตุสักเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตารังโหตุสักพังสุมังคังรังรักขันตุสักเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตารังโหตุสักพังสุมังคังรังรักขันตุสักเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตารัง สัพเพสัพพีพุทธาพระปัตตาปจิกันจิยังพลังอรหันตนัจติชีนารักษังปัจจามิสัพพสูสัพพีพุทธาพระปัตตาปจิกันจิยังพลังอรหันตนัจติชีนารักษังปัจจามิสัพพสูสัพพีพุทธาพระปัตตาปจิกันจิยังพลังอรหันตนัจติชีนารักษังปัจจามิสัพพสูสัพพีพุทธาพระปัตตาปจิกันจิยังพลังอรหันตนั อรหันตานันจติชีนารักขังพันธมิสภะโสสภีพุทตาพละปตาปชกันจะยังพลังอรหันตานันจติชีนารักขังพัธมิสภะโสสภีพุทตาละปตาปัจชกันจะยังพลังอรหันตานันจติชีนารักังพันธมิสภะโสสภีพุทตาละปตาปัจชกันจะยังพลังอรหันตานันจติชีนารักขังพันมิสภะโสสภีพุตธาภะสพีพุทตาพละปตะปชกันจะยังพลังอรหันตานันจติชีนารักขังพันธมิสพะโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสัตยาพระพุทธมนี้ข้าพเจ้าขอนมก้าอุทิศถวายเป็นพระจงดดสุีแด่สมเด็จพระนางเจ้าสุริกยกิตพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลงวงผู้เสด็จสู่สวรรค์ารายขอที่ทรงแห่งบุญกุศลน,นี้จงเป็นสัพพะสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งไรายได้อัน อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบทคำคําว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองสมเน็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ไดอนุโมทนาสาธตการในบุญกุศลนี้โปรดประสิษษทธิประสารน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุงมงคลพระพิทาย,ยอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลที่สานสิงห์อมูลลน ได้จะสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและอธิทานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อํนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและผู้บูชาทุกประการเทิน